สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในวิตามินความคิด วิตามินที่จะเติมพลังใจของคุณในทุกๆวัน คุณอยู่กับผมก๊อต พลธวัฒน์ครับ ขอบคุณทุกคนที่มานั่งพักใจด้วยกันตรงนี้นะครับ ก่อนเราจะเริ่มในวันนี้ ผมอยากจะบอกอะไรกับคุณบางอย่าง ผมอยากจะบอกคุณว่า คุณเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ก็ไม่ต่างกันครับ ขอให้คุณวางทุกอย่างลงชั่วครู่ ให้เสียงของผมอยู่กับคุณแบบเรียบง่าย เหมือนเพื่อนที่นั่งข้างๆคุณ ในวันที่โลกทั้งใบดูหนักเกินไป หลายคนที่มาฟังตอนนี้อาจมีอะไรบางอย่างที่ยังค้างอยู่ในใจ อาจจะเป็นงานที่กดดัน ความสัมพันธ์ที่ยังหาทางพูดกันไม่เจอ หรือว่าความคาดหวังจากตัวเอง ที่ยังทำให้ใจของเราเนี่ยยังหนักอยู่เงียบๆ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเรื่องของคุณคืออะไร แต่ผมรู้ว่าถ้ามันทำให้คุณเข้ามานั่งอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณจริงๆ ใช่ไหมครับ คุณไม่ได้คิดไปเอง คุณไม่ได้อ่อนไหวเกินไป แค่ตอนนี้คุณใช้พลังไปเยอะ เลยรู้สึกว่าตัวเองเล็กลงกว่าปกติ เท่านั้นเองครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณคุยเรื่องที่เรียบง่าย แต่ว่าเป็นความจริงที่คนมักจะมองข้ามเวลาเหนื่อย ความจริงที่ว่าคุณผ่านเรื่องยากๆมาได้ตั้งหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เช่นกันครับ ที่ผมพูดไปนี้ไม่ได้พูดเพื่อปลอบใจนะครับ แต่ผมพูดจากสิ่งที่เห็นในคนมากมาย รวมถึงสิ่งที่ผมเคยผ่านมาด้วยตัวเอง ผมอยากให้คุณนึกภาพเส้นทางยาวเส้นหนึ่ง มันคือเส้นทางชีวิตของคุณเอง คุณเดินผ่านมันทุกวัน บางช่วงราบรื่น บางช่วงขรุขระ และบางช่วงชันจนหัวใจแทบสั่น แต่ไม่ว่าช่วงไหน คุณก็เดินผ่านมาแล้วทั้งนั้น บางครั้งคุณอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า ตอนนั้นคุณผ่านมาได้ยังไง คุณแค่เดินต่อไปทีละก้าว จนวันหนึ่ง มันก็ผ่านไปจริงๆ แล้วพอวันนี้เจอเรื่องใหม่ ความรู้สึกคุ้นๆก็กลับมา ความหนัก ความกดดัน ความไม่แน่ใจ เหมือนเรากลับมาอยู่บนทางชันอีกครั้ง และสิ่งที่มนุษย์ทำบ่อยที่สุด คือมองไปที่ความชันตรงหน้า แต่ไม่เคยมองย้อนกลับมาเลยครับว่า เราเคยปีนที่ชันกว่านี้มาก่อน ผมอยากจะลองให้คุณหยุดสักแป๊บหนึ่งครับ หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ครั้งก่อนที่คุณคิดว่าไม่ไหว ตอนนี้เรื่องราวเหล่านั้นมันอยู่ตรงไหนในชีวิตของคุณแล้ว บางเรื่องอาจจะกลายเป็นบทเรียน บางเรื่องอาจจะกลายเป็นความเข้าใจ บางเรื่องกลายเป็นความเงียบในอดีตที่ไม่สะเทือนใจอีกต่อไป ทั้งหมดนั้นคือหลักฐานที่บอกว่า คุณรับมือได้มากกว่าที่คุณบอกกับตัวเองเสมอ แล้วตอนนี้คุณอาจกำลังเจออะไรที่ทำให้ชีวิตดูมืดลงใช่ไหมครับ ผมอยากให้คุณนึกถึงภาพห้องมืดสักภาพหนึ่ง ตอนเราเพิ่งเข้าไป เรามองไม่เห็นอะไรเลย แต่พอเวลาผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง สายตาเราจะค่อยๆปรับ และเราจะเริ่มเห็นขอบโต๊ะ เห็นมุมห้อง เห็นทางเดินเล็กๆที่พาเราไปต่อได้ มันไม่ใช่ว่าห้องสว่างขึ้นเลยครับ แต่เพราะว่าเราค่อยๆแข็งแรงขึ้นจากภายใน ชีวิตก็แบบนั้นเลยครับ ตอนนี้อาจจะดูมืด อาจจะมองไม่เห็นทางออก แต่เราไม่ได้ติดอยู่ในความมืดถาวร คุณแค่ยังไม่ทันปรับสายตาเท่านั้นเองครับ บางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ไหว ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตเสมอไป บางทีก็เป็นเรื่องใกล้ตัวอย่าง งานที่มี deadline ต่อเนื่อง แต่คุณต้องทำให้เหมือนว่าโอเคอยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ที่คุณพยายามสื่อสาร แต่เหมือนอีกฝ่ายไม่เข้าใจสิ่งที่คุณตั้งใจจริงๆ หรือว่าความคาดหวังจากตัวเอง ที่จะต้องเก่งขึ้น เร็วขึ้น ดีขึ้น จนเราอาจจะลืมถามตัวเองว่า จริงๆแล้วหัวใจของคุณต้องการอะไร คุณเห็นไหมครับ แค่การเป็นมนุษย์ในแต่ละวัน มันก็ใช้พลังเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกหนัก ไม่ต้องแปลกใจเลยครับ คุณแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่รู้สึกได้ ที่เจ็บได้ ที่กลัวได้ และต้องการพักบ้าง รู้ไหมครับ การรู้ว่าตัวเองเหนื่อย คือสัญญาณว่าคุณกำลังซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้คุณอาจจะยังหาทางออกไม่เจอ ไม่เป็นไรครับ คุณอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะผ่านไปได้เมื่อไหร่ นั่นก็ไม่เป็นไรเหมือนกันครับ เพราะข้อเท็จจริงมันง่ายกว่านั้นมาก คุณเคยผ่านมันมาแล้ว และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณกำลังเดินผ่านอยู่ ตอนนี้พักก่อน เดี๋ยวเราค่อยเดินต่อด้วยกันนะครับ ผมอยากให้คุณลองมองลึกลงไปอีกนิดนึง มองไปในพื้นที่ที่เงียบที่สุดของหัวใจ ที่ตรงนั้นจะมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ ความจริงที่ว่า คุณไม่ได้กลัวเพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะสิ่งที่คุณเผชิญมีความหมายสำหรับคุณจริงๆ คุณใส่ใจกับมัน คุณอยากทำมันให้ดี คุณอยากรักษามันไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่คุณรัก ความสัมพันธ์ที่คุณอยากดูแล หรือคำสัญญากับตัวเองที่คุณไม่อยากผิดพลาดอีก ความหมายยิ่งมาก ความกลัวก็ยิ่งมากเช่นกันครับ และนั่นคือสัญญาณของคนที่รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ไม่ใช่คนที่ถอยหนีปัญหา ผมอยากให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองตรงจุดนี้ครับ เพราะคนที่ไม่แคร์อะไร เขาจะไม่เจ็บหรอกครับ มีแค่คนที่รักบางสิ่งจริงๆเท่านั้น ถึงจะรู้สึกถึงแรงสั่นไหวของมันได้ลึกขนาดนี้ หยุดสักครู่ รับรู้ความจริงตรงนี้ โดยไม่ต้องตัดสินตัวเองครับ ในทุกครั้งที่ชีวิตดูยาก มันจะมีบทเรียนหนึ่งที่คล้ายกันเสมอ นั่นก็คือ เรารู้จักขอบเขตของตัวเองเพิ่มขึ้น เรารู้ว่าความกลัวของเรามาจากอะไร และเรารู้ว่าเรายังอยากเดินต่อ ไม่ได้อยากจะหยุด ความจริงง่ายๆ แต่ว่าคมมากๆก็คือ ความเหนื่อยไม่ได้แปลว่าแพ้ครับ มันแค่บอกว่าคุณกำลังโตขึ้นในทิศทางที่สำคัญสำหรับคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราคิดว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว จริงๆแล้ว เราอาจอยู่ใกล้เส้นชัยมากๆแล้ว แค่ยังไม่เห็นมันเท่านั้นเองครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเห็นชัดมากเลยเวลาคุยกับคนรอบตัว คือพวกเขามักจะมองตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริงเสมอ เช่น คนที่ล้ากับงาน ทั้งที่เขาเป็นคนที่ไม่เคยปล่อยให้ใครผิดหวัง แต่พอสะสมความกดดันไว้นานๆเข้า วันหนึ่ง เขาก็รู้สึกว่าอยากจะหยุด อยากจะพอแล้ว หรือคนในความสัมพันธ์ที่พยายามสื่อสารอย่างจริงใจ แต่ยังหาจังหวะที่เข้าใจกับอีกฝ่ายไม่เจอ ทั้งที่ในใจก็อยากรักษาไว้กันสุดกำลัง หรือคนที่ตั้งมาตรฐานกับตัวเองสูงมาก อยากจะเก่ง อยากจะดี อยากจะมีคุณภาพ จนบางทีก็ลืมไปว่า ร่างกายและใจของเขาก็ต้องการพักเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะครับ แต่บอกว่าพวกเขาทุกคนเป็นมนุษย์ และความเป็นมนุษย์นี่เอง มันจะมีทั้งวันสว่าง และวันที่อ่อนลงเป็นธรรมดา คุณเองก็เหมือนกันครับ คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย คุณแค่ต้องการเวลาเหมือนกับทุกๆคน จำภาพห้องมืดที่เราคุยกันตอนต้นได้ไหมครับ ผมอยากจะกลับไปตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้มันจะชัดกว่าเดิม ตอนแรกมันมืดจริง มืดจนคิดว่าไม่มีทางจะเดินต่อแล้ว มืดจนคิดว่าคุณต้องติดอยู่ตรงนั้นคนเดียว แต่พอคุณหยุด พอคุณยอมยืนนิ่งสักครู่ สายตาของคุณก็เริ่มปรับ ใจของคุณก็เริ่มปรับ และทางเล็กๆ ก็เริ่มชัดขึ้นทีละจุด มันไม่ใช่ว่าเพราะคุณเก่งขึ้นกระทันหัน แต่เพราะว่าคุณไม่หนี คุณยังยืนยันอยู่ในห้องนั้น จนตาของคุณคุ้นกับความมืด นี่คือความแข็งแรงที่มนุษย์มักไม่สังเกตเห็นครับ การอยู่กับความจริงตรงหน้า แม้ว่ามันจะมืดแค่ไหน แต่ว่าในที่สุด คุณจะเห็นหนทางข้างหน้าชัดขึ้นอย่างแน่นอน ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้นะครับ ความกลัวที่คุณรู้สึกตอนนี้ เป็นหลักฐานว่าคุณยังอยากเดินต่อ และความช้าไม่ได้แปลว่าคุณถอยหลัง มันแค่หมายความว่า คุณกำลังระวังกับสิ่งที่สำคัญกับคุณจริงๆ ก่อนเราจะจบกันตอนนี้นะครับ ผมอยากให้คุณเงียบลงสักครู่ เพื่อให้ใจคุณได้ยินประโยคต่อไปนี้อย่างชัดเจน คุณจะผ่านมันไปได้อีกครั้งแน่นอน เพราะครั้งก่อนคุณก็คิดว่าทำไม่ได้ แต่คุณก็ทำได้จริงๆ และครั้งนี้ คุณไม่ได้ต้องการความเข้มแข็งที่สุด คุณไม่ได้ต้องการคำตอบทันที สิ่งเดียวที่คุณต้องมีคือ อย่าทิ้งตัวเอง คุณไม่ต้องวิ่งก็ได้ครับ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ไม่ต้องเข้มแข็งตามเวลาของใครทั้งนั้น คุณจะเดินช้าแค่ไหนก็ได้ จะล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร ขอเพียงคุณแค่ อย่าละมือจากตัวเอง แค่นั้นก็พอแล้วครับ เพราะคนที่ยังยืนอยู่ข้างตัวเอง ต่อให้มืดแค่ไหน ก็จะมองเห็นทางออกเสมอครับ ขอบคุณที่ให้ผมได้อยู่กับคุณในช่วงเวลานี้ หวังว่าหัวใจของคุณจะเบาลง ไม่มากก็น้อย ถ้าวันไหนคุณเหนื่อยอีก คุณกลับมาฟังตรงนี้ได้เสมอนะครับ ขอให้วันนี้ใจคุณอ่อนโยนกับตัวเอง และขอให้วันพรุ่งนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่คุณเลือกจะเดินหน้าต่อไป ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองครับ